สวัสดีครับ วันนี้มาดู ต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ของไทยเรา ดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษนะครับ ฝรั่งขี้นกครับ ฝรั่งขี้นก เป็นต้นไม้ที่ มีประโยชน์ สำคัญคือปลูกง่ายครับปลูกง่าย และมีสรรพคุณทางยาหลายๆประการครับ พิเศษที่สุดของฝรั่งขี้นกครับ ลูกดก ออกลูกทั้งปีออกผลทั้งปีครับ น้องอายาครับ ลูกนั้นสุกแล้วใช่ไหมครับน้องอายาลองเก็บหน่อยสิลูก เก็บให้คุณปูนดูหน่อยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับน้องอายากำลังจะเก็บฝรั่งขี้นกครับนี่ ข้างในสีอะไรลูก
สีขาวชมพู
สีชมพูเหรอคะ นี่ขอดูนะลูกมันเป็นยังไงบ้างอ่ะสีชมพู เนื้อสวยใช่ไหมครับ ลูกชอบกินไหม
มดอะ มดตก
มดใช่ไหมเอาดูครับดูสิลูก กะกินกะได้ไหมกินได้ไหมลองกัดดูนิดนึงขอชมสีหน่อยนะคะนี่ โอ้สีสวยมากเลย อร่อยนะหวานนะใช่ไหมลูก ข้างในที่พิเศษคือครับฝรั่งขี้นกข้างในจะเป็นเนื้อในเป็นสีชมพูครับ ซึ่งหวานหอมกลมกล่อมครับหายากครับ เป็นไม้โบราณ ของคนไทยเราซึ่งแทบจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ มาดูดอกครับ ดอก เล็ก เป็นดอก ที่สวยแล้วมีเกสรนะครับ เนื้อในสีชมพูนี่ขอจุดดูเม็ดหน่อยลูกนี่ข้างในสีชมพูเลยนะครับเม็ดสีชมพูเลยอย่างที่ท่านได้เห็นครับ ครับ หาดูยากแล้วนะครับ วันนี้ ก็ได้มาที่บ้านก็ได้เห็นว่า
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยใช่ไหมครับอ๋อ
มันเน่า
ใช่ใช่มันสุกงอมแล้วมันสุกงอมแล้วมาดูครับนี่มาดูลูกนี้นะครับลูกนี้ ก็เด็ดมาเลย
สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วลูก นี่ก็ เด็ดได้ครับ
ลูกข้างล่างสุกไหม
ครับได้แล้วครับน้องไอยาได้ฝรั่งขี้นกไปแล้ว
มีอีกไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวปู่ดูให้ลูก
ลูกหม่อนลูกหม่อนหมด
อ๋อหมดครับ มาดูผิวที่โคนครับโคนฝรั่งขี้นกนะครับ จะมีการเปลือกจะเป็นอย่างนี้นะครับเปลือกจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่สูงครับไม่สูงครับ เป็นไม้ที่ ออกดอกออกลูกออกผลทั้งปีครับ สรรพคุณมาก หลายๆประการครับ โอกาสหน้าจะนำมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ฝรั่งขี้นก ไม้ ของไทยเรา ซึ่งหาดูยากแล้วครับ